ถ่ายไว้หน่อย
อืมหวายหวาย
ไว้หน้า หน้าวัดมหาเจดีย์ชัยมงคล
หวายมีหนาม
ตะกี้ ตะกี้พี่มาซื้อร้านนี้ป่ะ
อ่าซื้อซื้อนี่แหละ
อ๋อ
ให้เพื่อนปอกให้
เขาเขาขายยังไง
อ่าร้อยหนึ่ง มัดละร้อย
น้องชายกับเมียเขาเนี่ยเขาจะมาอยู่ภูพานเนี่ยก็จะปลูกหวายเนี่ยขาย
อืม
เขาว่าอนาคตดีครับ ราคาดี
ดีหั้นแหล้วซุมื้อนี้หวาย
อืม
มันเป็นราคาเนาะ แต่เก่าบ่มีผู้กินเดะเนาะ
อ๋อเดี๋ยวนี้เขานิยมนะ
แม่น
นี่อันนี้อ้วนดีจังเลยถึงถึงน้ำถึงปุ๋ยนะ
เดี๋ยววันวิทย์เนี่ยเขา
อืม
เขาโค่นหวายทิ้งเอายางพารา
โอ้ มีดนี่คมจังอย่างนั้นเล็กเดียว เล็กนิดเดียวแต่คมนะ เพราะไม่ค้ายังเตรียมใส่ถุง เตรียมไว้ขายพรุ่งนี้ครับ รถไม่เคยเห็นไว้อะ ไม่ <laughs> เคยเห็นไว้อะ แกงฝีมืออร่อยนะใส่ใบย่านางนะ
ได้รู้จักหวายให้ดีขึ้นเจอหวายเราลุเลย จำเท่าตาย
อ๋อ จำแม่นเลยนะ
จำแม่นเลย
อืม
มันคือหวาย
แม่ค้าเก็บเร็วนะร้านต่างๆนี่เขาเก็บหมดแล้ว
เขารู้เวลา
เพิ่งจะสี่โมงเองขายได้อีกสักชั่วโมงก่อน
ไม่มีนักท่องเที่ยวหมดแล้ว
อืม
ประสบการณ์สอน
อ๋อ ปลูกเองไหมครับนี่
ซื้อเขาเจ้า
อ๋อซื้อราคาส่งมานะ
ส่ง นี่แปดบาท
อ๋อต้นทุนมาแปดบาทนะ
แม่น
อ๋อ
ซื้ออยู่สวนเขาเจ้า เขาเจ้าตัดให้
อืม แล้วนี่กลับกี่โมงกันนี่
กลับจักหน่อยล่ะ คนเบิดก็กลับแล้ว
อ๋อเห็นเจ้าโน้บอกเตรียมตัวกลับเดี๋ยวเขาจะไปเก็บวัวเก็บควายเขาเลี้ยงวัว
<chuckles>
<laughs> เขาชอบถามซอกแซก
จักหน่อยก็กลับแล้ว
จะเข้า จะเข้าใจชีวิต จะได้รู้เรื่องรู้ราว การใช้ชีวิต